ยินดีต้อนรับกลับสู่ออโต้กากเดย์วันนี้ผมมีเรื่องพิเศษ มาฝากคุณนั่นคือเรื่องราว ลับที่เก็บไว้มานานเกี่ยวกับ Isuzu เค บี สี่สิบสาม ปี สองพันยี่สิบหก ขอชี้แจงให้ชัดเจนว่ารุ่นนี้ยังไม่มีอยู่จริงแต่ด้วยแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ และภาพลักษณ์อันโดดเด่นที่หยั่งรากลึก ในมรดกของ Isuzu เราจึงร่วมกันสร้างวิสัยทัศน์ที่อาจกลายเป็นจริงได้ เริ่มต้นด้วยชื่อ เค บี สี่สิบสาม ซึ่งสะท้อนถึงรถกระบะ Isuzu Campo Faster รุ่นคลาสสิกในยุค หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ซึ่งเป็นรถที่แข็งแกร่ง ทนทานและแข็งแกร่ง ซึ่งได้สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ ให้กับวงการยานยนต์ เค บี สี่สิบสาม เปิดตัวในช่วงต้นยุค หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ โดยเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มผลิตภัณฑ์ สองจุดศูนย์ ลิตรขับเคลื่อนสี่ล้อของ Isuzu ให้กำลังประมาณ ห้าสิบสอง กิโลวัตต์ และผลิตขึ้นระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด รถยนต์ในยุคแรก ๆ เหล่านี้ล้วนเป็นรถที่เรียบง่ายแข็งแกร่ง และเป็นฮีโร่แห่งประโยชน์ใช้สอย ที่ไม่มีใครรู้จัก และนั่นคือจุดเริ่มต้นของแนวคิดของเรา ลองนึกภาพดูสิ เค บี สี่สิบสาม ปี สองพันยี่สิบหก คือทายาทแห่งจิตวิญญาณ ถือกำเนิดจาก ดี เอ็น เอ ยุค แปดสิบ แต่ถูกปรับโฉมใหม่ ให้เข้ากับโลกปัจจุบันมันคือรถกระบะขนาดกลางแบบตัวถังบนเฟรมสร้างขึ้นอย่างแข็งแกร่ง แต่มีสไตล์ที่ทันสมัย เทคโนโลยีขั้นสูงและหัวใจหลักคือพลังงานสะอาด ภายในฝากระโปรงเราพลิกเรื่องราวสู่อนาคต ระบบมอเตอร์ไฟฟ้าคู่แบบไฟฟ้าเต็มรูปแบบ ซึ่งยืมมาจาก Isuzu D-Max อี วี ปี สองพันยี่สิบหก ตัวจริงลองนึกภาพชุดขับเคลื่อนไฟฟ้า สอง ชุดชุดหนึ่งด้านหน้า สี่สิบสาม กิโลวัตต์ ห้าสิบแปด แรงม้า และอีกชุดด้านหลัง เก้าสิบเจ็ด กิโลวัตต์ หนึ่งร้อยสามสิบ แรงม้า รวมกันได้ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลวัตต์ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด แรงม้า พร้อมแรงบิด สามร้อยยี่สิบห้า นิวตันเมตร มันคือระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ full-time เงียบแต่ทรงพลังระยะทาง วิ่งได้ประมาณ สองร้อยหกสิบ กิโลเมตร หนึ่งร้อยหกสิบสาม ไมล์ ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี ด้วยแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน หกสิบหกจุดเก้า กิโลวัตต์ชั่วโมงความสามารถในการลากระจูงนั้นยอดเยี่ยมมาก สามจุดห้า ตันบวกกับน้ำหนักบรรทุกเกือบ หนึ่ง ตัน ลองนึกภาพทั้งหมดนี้ภายใต้ฝากระโปรงของ เค บี สี่สิบสาม สไตล์เรโทรที่แข็งแกร่ง ตัวถังของมัน สร้างขึ้นเพื่อการใช้งานจริง ยังคงรักษาระยะห่างจากพื้นที่แข็งแกร่งความสามารถในการลุยน้ำแบบสนอกเกิลยางขนาดใหญ่ และมุมออฟโรดที่ชวนให้นึกถึงบรรพบุรุษของมัน แต่แน่นอนว่านี่คือปี สองพันยี่สิบหก เราไม่ได้แค่ติดเครื่องยนต์แล้วจบมันไปภายในห้องโดยสารความสะดวกสบายในห้องโดยสารผสานกับเสน่ห์แบบเรโทรลองนึกภาพไฟหน้าแบบใหม่ แอล อี ดี ทันสมัย และไฟท้ายแบบเลดสามชั้นกระจกมองข้างโครเมียม พร้อมไฟเลี้ยวเลด ในตัวระบบอินโฟเทนเมนต์แบบมีไฟแบ็คไลท์และระบบปรับอากาศแบบ dual zone ทั้งหมดนี้รวมอยู่ในห้องโดยสารที่สะท้อนถึงรากฐานยุค แปดสิบ ด้วยพื้นผิวแบบวินเทจเน้นความคลาสสิกย้อนยุค และมาตรวัดสไตล์อนาล็อกแบบมินิมอล จุดเด่นด้านเทคโนโลยี ระบบความปลอดภัยแบบปรับได้ผ่าน ADAS ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน เต็มสปีด ระบบจดจำป้ายจราจรระบบเบรกฉุกเฉิน ที่ทางแยกทั้งหมดนี้รวมอยู่ในห้องโดยสารที่ออกแบบอย่างพิถีพิถัน ด้วยกระจกป้องกันรังสี ยู วี เบาะนั่งคนขับแบบถุงลม และฉนวนห้องโดยสารที่เงียบเพื่อความสะดวกสบายในการเดินทางไกล ภายนอก เค บี สี่สิบสาม ตีความดีไซน์รถกระบะคลาสสิกใหม่ ด้วยรูปลักษณ์ที่ทันสมัย แผงหน้าปัดด้านหน้าที่โดดเด่นบังโคลนที่แข็งแกร่งมือจับประตูท้าย พร้อมที่จับตรงกลาง และ